Xenomorph หรือเอเลี่ยนที่เรารู้จักกัน เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่มีความลึกลับ และมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปในแต่ละภาค ที่ชวนให้เราสับสนกันไม่น้อย โดยเฉพาะเรื่องวงจรชีวิตและการให้กำเนิดของพวกมันที่มีความแตกต่างกันไปในหนังแต่ละภาค ซึ่งในคลิปนี้ผมจะขอยกตัวอย่างวงจรชีวิต 9 รูปแบบของ Xenomorph ที่ปรากฏในหนังเอเลี่ยนมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ Egg Morphing เดิมที Egg Morphing จะถูกพบเห็นในช่วงไคลแม็กซ์ของหนังเอเลี่ยนภาคแรก เมื่อริปลีย์ค้นพบดาลัสและเบรดถูก Xenomorph จับไปแปะไว้กับผนังในห้องห้องหนึ่งของยานนอสโตโม โดยทั้งคู่กำลังอยู่ในขั้นตอนการย่อย และกำลังจะกลายเป็นอะไรบางอย่าง อย่างไรก็ตาม ฉากทั้งหมดนี้ถูกตัดออก เนื่องจากริดลีย์สกอตผู้กำกับ รู้สึกว่ามันจะทำให้หนังยืดเยื้อเกินไป การสืบพันธุ์รูปแบบนี้เป็นการบ่งบอกว่าเพียงแค่ Xenomorph ตัวเดียวก็น่ากลัวแล้ว เพราะพวกมันสามารถสืบพันธุ์ได้เอง Egg Morphing หรือที่เรียกว่า Ovomorphing เป็นกระบวนการที่ Xenomorph มีความสามารถในการสร้างไข่ที่มีชีวิตได้ แม้จะไม่มีราชินีที่คอยวางไข่ Xenomorph วรรณะโดรนที่เกิดในพื้นที่ห่างไกลจากรังของมัน จะเริ่มทำการสร้างอาณาจักรใหม่ Xenomorph จะเริ่มจับตัวเหยื่อมากักเก็บไว้ยังห้องลับของมัน และห่อหุ้มด้วยสารเรซินที่หลั่งออกมา โดยสารนี้จะผสมไปด้วยเอนไซม์และฮอร์โมนในการเจริญเติบโตของ Xenomorph ซึ่งจะค่อยๆ ปรับเปลี่ยนรูปร่างของเหยื่อให้กลายเป็นไข่เอเลี่ยน หรือ Ovomorph หลังจากนั้น Xenomorph จะฉีดสารพันธุกรรมจากเงี่ยงหางของมันเข้าไปใน host ทำให้ภายในไข่สามารถกลายเป็น facehugger และดำเนินวงจรชีวิตต่อไป โดยทั่วไปกระบวนการที่ทำให้เหยื่อกลายเป็นไข่นี้จะใช้เวลา 24-36 ชั่วโมง จึงจะเสร็จสมบูรณ์ ที่น่าสนใจก็คือ เหยื่อไม่จำเป็นต้องมีชีวิตอยู่เพื่อให้กระบวนการนี้ประสบความสำเร็จ ดังนั้นเหยื่อที่ตายไปแล้วก็สามารถถูกนำไปทำรังได้เช่นกัน footage จริงของฉากที่ถูกตัดออกไปนี้ ได้รับการเผยแพร่สู่สาธารณะครั้งแรกในปี 1992 พร้อมกับฉากที่ถูกลบอื่นๆ อีกหลายฉาก โดยตัดมาใส่บน Alien Special Collector Edition บน Laserdisc และต่อมาในช่วงเวลาหลังจากนั้น ฉากนี้ก็ถูกพูดถึงอีกหลายครั้งในหลายแหล่ง รวมถึงหนังสือของ H.R. Giger และสารคดีเบื้องหลังเกี่ยวกับการสร้างภาพยนตร์เอเลี่ยน และต่อมาในปี 2003 ฉาก Egg Morphing ก็ถูกนำกลับมาใส่ในภาพยนตร์อีกครั้งในฉบับ Director Cut Queen หรือราชินี การให้กำเนิดโดยราชินีเป็นวงจรชีวิตแบบที่เป็นภาพจำและเป็นที่รู้จักมากที่สุด นั่นคือวงจรระยะที่ 1 การวางไข่โดยราชินี ระยะที่ 2 ไข่กลายเป็น facehugger ไปเกาะหน้าของ host ระยะที่ 3 ตัวอ่อนฟักตัวในร่าง host และกลายเป็น chestburster ทะลุหน้าอกออกมา และระยะที่ 4 chestburster ลอกคราบ กลายเป็น Xenomorph ตัวเต็มวัย ไอเดียของราชินีเริ่มต้นมาจากการตัดฉาก egg morphing ในหนังเอเลียนภาคแรกออกไปทำให้ที่มาของไข่ Xenomorph นั้นยังไม่ชัดเจน ต่อมาเมื่อเจมส์คาเมรอนมาสร้างภาคต่ออย่างเอเลียน 2 เจมส์คาเมรอนได้คิดค้นราชินีขึ้นมาเพื่อเติมเต็มช่องว่างในการสืบพันธุ์ของ Xenomorph โดยเขาได้ไอเดียมาจากแมลงบนโลกแห่งความเป็นจริง อย่างผึ้ง มด หรือปลวก ราชินีมีความแตกต่างทางกายภาพจาก Xenomorph ทั่วไป นั่นคือเธอมีขนาดมหึมา โดยทั่วไปจะมีความสูงประมาณ 4.5 เมตร และราชินีที่มีอายุมากก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมด้วย ราชินีมีกระดองขนาดใหญ่ คล้ายมงกุฎบนหัว ซึ่งสามารถยืดหดหน้าและปากออกมา คล้ายกับเต่าที่สามารถหดหัวเข้าไปในกระดอง นอกจากนี้ราชินียังมีแขนขาถึง 6 ข้าง คือนอกจากแขนขาหลักทั้ง 4 ข้างแล้ว ราชินียังมีแขนอีกคู่หนึ่งที่มีขนาดเล็กกว่า ยื่นออกมาจากกลางอก ลักษณะสำคัญของราชินี คือเธอจะมีถุงวางไข่ขนาดมหึมา ยื่นออกมาจากใต้หาง ถุงวางไข่นี้อาจมีความยาวได้ถึง 9 หรือ 12 เมตร โดยจะถูกแขวนไว้บนเพดานด้วยสายรัดที่สร้างจากเรซินที่หลั่งออกมาเช่นเดียวกับที่ใช้สร้างรัง ราชินีในระยะวางไข่ทุกตัวจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ และต้องพึ่งพา Xenomorph วรรณะโดรนหรือทหารเพื่อคอยปกป้อง อย่างไรก็ตาม ถุงวางไข่นี้สามารถแยกออกจากตัวของราชินีได้ ในสถานการณ์วิกฤตเพื่อให้ราชินีหลบหนี อย่างไรก็ตาม ราชินีสามารถสร้างถุงอันใหม่ได้ภายในระยะเวลาไม่นาน หากเธอพบพื้นที่ทำรังแห่งใหม่ Xenomorph ที่นับว่าเป็นราชินีโดยกำเนิด ปรากฏขึ้นครั้งแรกในเอเลี่ยน 3 โดยเกิดจาก Royal Facehugger ที่สามารถฝังตัวอ่อนได้หลายครั้ง นั่นคือตัวอ่อนของราชินี รวมถึงการฝังตัวอ่อนธรรมดาลงใน host ตัวที่ 2 เพื่อให้ราชินีที่กำลังจะเกิดใหม่ มีโดรนเพื่อคอยปกป้องและล่าเหยื่อในช่วงเริ่มต้นของอาณาจักร ฉากนี้ถูกตัดออกจากฉบับฉายโรง และต่อมาก็ถูกนำกลับมาใส่ในฉบับพิเศษ บน VCD ในปี 2003 Royal Jelly Xenomorph มีรูปแบบการสร้างราชินี นอกจากการเป็นราชินีโดยกำเนิดแล้ว ก็ยังมีการกำเนิดราชินีในอีกรูปแบบ คือ Royal Jelly เป็นสารที่ผลิตโดยตัวของราชินี สารนี้มีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงร่างกายของสิ่งมีชีวิต คล้ายกับ Black Goo หรือสารดำ แต่จะมีความรุนแรงที่น้อยกว่า โดย Xenomorph วรรณะธรรมดาอย่างโดรน หรือวรรณะทหารที่ได้รับ Royal Jelly มันจะสามารถพัฒนาเป็นวรรณะที่แข็งแกร่งขึ้น อย่าง Praetorian ที่สามารถพัฒนาเป็นราชินีตัวใหม่ได้ หากราชินีตัวเก่าเสียชีวิต คล้ายกับวิธีที่ผึ้งและแมลงสังคมอื่นๆบนโลกแห่งความจริง สร้างราชินีตัวใหม่ Runner เป็นวงจรชีวิตอีกรูปแบบที่คล้ายคลึงกับวงจรแบบดั้งเดิม นั่นคือวงจรระยะที่ 1 ไข่ที่ถูกวางโดยราชินี ระยะที่2 Facehugger ไปเกาะหน้า host แต่ Runner จะกระโดดข้ามมาเป็นระยะที่ 4 เลย คือแทนที่มันจะกลายเป็น chestburster ทะลุหน้าอกออกมา แต่ Runner จะฟักตัวออกมาเป็น Xenomorph ที่มีแขนขาเหมือนตัวเต็มวัย เพียงแต่มีขนาดเล็กกว่า ซึ่งมันจะเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วในเวลาต่อมา Runner มีรูปร่างที่แตกต่างจาก Xenomorph ที่เกิดมาจากมนุษย์เป็นอย่างมาก เนื่องจากการ reflect DNA ที่เกิดจากสัตว์สี่ขาทำให้มันมีขนาดเล็กและเคลื่อนที่ด้วยการเดินสี่ขา Runner ยังมีทรวงอกเป็นรูปทรงกระบอก คล้ายกับสัตว์สี่ขา ผิวหนังของมันมีสีน้ำตาลแดง ต่างจาก Xenomorph สีเทาดำที่เรามักจะพบเห็นได้ทั่วไป โดย Runner สามารถพัฒนาไปเป็น Sentry เมื่อรังของราชินีที่พวกมันรับใช้ได้ก่อตั้งขึ้นระยะหนึ่ง และพบแหล่งของ host ที่มั่นคงแล้ว Secondary Reproductive Cycle หรือวงจรการให้กำเนิดแบบทุติยภูมิ เป็นผลพวงจากโครงการที่ USM Orica จะทำขึ้นเพื่อสร้างสายพันธุ์ Xenomorph ขึ้นมาใหม่ เพื่อใช้เป็นอาวุธชีวภาพ USM Orica ประสบความสำเร็จในการสร้างร่างโคลนของริปลีย์โดยใช้ตัวอย่างเลือดที่เก็บจากฟิวรี่ 161 หรือเหตุการณ์ในภาค 3 การโคลนริปลีย์ถูกทดลองขึ้นถึง 8 ครั้ง จึงจะประสบความสำเร็จในการได้ตัวอ่อนของราชินี ตัวอ่อน chestburster ราชินีที่อยู่ในร่างได้ถูกผ่าตัดออก และถูกเลี้ยงให้เติบโตจนถึงระยะสร้างไข่ ซึ่งไข่ของราชินีโคลนตัวนี้จะถูกเก็บไปเพาะพันธุ์ต่อ ซึ่งจะเป็นวงจรชีวิตระยะ 4 ขั้นตอนแบบปกติ ต่อมา Xenomorph ที่เพาะพันธุ์บน USM Orica ได้หลุดออกเป็นอิสระรวมถึงราชินีโคลน หลังจากหลุดออกมาเธอก็รีบสร้างรังใหม่ในถังขยะที่ก้นเรือ ณ รังแห่งใหม่ เธอเริ่มพัฒนาวงจรการสืบพันธุ์แบบทุติยภูมิ ซึ่งเป็นผลพวงมาจาก DNA ของมนุษย์ ทำให้ราชินีโคลนสามารถให้กำเนิดลูกสายพันธุ์ใหม่จากครรภ์และมดลูก เช่นเดียวกับมนุษย์ นำไปสู่การให้กำเนิด Newborn สิ่งมีชีวิตลูกผสมระหว่างมนุษย์และ Xenomorph ที่นับว่าเป็นผลผลิตขั้นสุดท้ายจากการผสมทางพันธุกรรม เปรโตมอร์ฟหรือที่รู้จักกันอีกชื่อคือโปรโตมอร์ฟ เป็นสายพันธุ์ที่ได้รับการดัดแปลงพันธุกรรม ซึ่งมีความคล้ายคลึงเป็นอย่างมากกับสายพันธุ์ของ Xenomorph ดั้งเดิม มันถูกสร้างขึ้นโดยการทดลองของหุ่นยนต์แอนดรอยด์เดวิด 8 โดยใช้สารเคมี A03959X.91-15 หรือที่รู้จักกันในชื่อ Black Goo เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในตัวอย่างเนื้อเยื่อที่ผสมผสานมาจากศพของดร.อลิซาเบธ ชอว์ ซากศพของ Engineer และนีโอมอร์ฟที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตบน Planet 4 ตลอดระยะเวลาหนึ่งทศวรรษ เดวิดได้ทำการทดลองอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเขาสามารถสร้างไข่หรือโอเวอร์มอร์ฟขึ้นมาได้หลายใบ ซึ่งต่อมาจะให้กำเนิดวงจรชีวิตรูปแบบใหม่ ระยะที่ 1 โอเวอร์มอร์ฟ หรือระยะไข่ของเปรโตมอร์ฟนั้นคล้ายคลึงกับไข่ของสายพันธุ์ดั้งเดิม แต่จะมีรูปทรงที่แตกต่างออกไปเล็กน้อย ระยะที่ 2 เปรโต facehugger เมื่อไข่เปิดออก เปรโต facehugger จะโผล่ออกมาและเกาะติดกับใบหน้าของ host และฝังสารก่อกลายพันธุ์ไว้ในทันที แม้ว่าเปรโต facehugger นั้นจะมีความคล้ายคลึงกับ facehugger สายพันธุ์ดั้งเดิม แต่เปรโต facehugger จะมีความคล่องแคล่วน้อยกว่า และมีเลือดที่มีฤทธิ์เป็นกรดน้อยกว่า ระยะที่ 3 Imp แทนที่จะเป็น chestburster ตัวทะลุทรวงอกของเปรโตมอร์ฟถูกเรียกว่า Imp โดย Imp จะทะลุทรวงอกของ host ออกมาเป็นรูปร่างสมบูรณ์ พร้อมแขนขา และหัวทรงยาวโดดเด่น หลังจากนั้นมันจะเติบโตเป็นตัวเต็มวัยในระยะเวลาไม่นาน ระยะที่ 4 Stalker Stalker หรือเปรโตมอร์ฟคือ Imp ที่เติบโตเป็นร่างโตเต็มวัย ถือเป็นจุดสิ้นสุดของวิวัฒนาการของสายพันธุ์นี้ โดยมันมีรูปร่างคล้ายกับ Xenomorph แต่จะมีความแตกต่างหลายประการ คือมันมีรูปร่างผอมเพรียวกว่า มีแขนขาที่ยาวกว่า และไม่มีลักษณะทางชีวกลศาสตร์ หรือความเป็นท่อต่างๆบนร่างกายแบบ Xenomorph นั้นได้หายไป โดยร่างกายของเปรโตมอร์ฟจะมีความเป็นมัดกล้ามเนื้อและโครงกระดูก เหมือนกับสิ่งมีชีวิตทั่วไปที่ถูกลอกผิวหนังออก Reverse Evolution หรือวิวัฒนาการย้อนกลับ เป็นการสร้าง Xenomorph โดยบริษัทเวแลนด์ยูทานีในปีคศ 2142 เป็นเวลา 20 ปีหลังจากเหตุการณ์บนยานนอสโตรโมในหนังเอเลี่ยนภาคหนึ่ง โดยยานสำรวจอวกาศเอ็กโค 203 ได้เก็บกู้ร่างของ Xenomorph บิ๊กแชปจากซากยานนอสโตรโมที่มันได้สร้างเกราะหุ้มตัวเป็นรังไหมจำศีลในอวกาศขึ้นมาศึกษาวิจัยยังสถานีเรเนซองส์ณห้องปฏิบัติการรีมัตแลบ นักวิทยาศาสตร์ได้สกัด DNA จากเจ้าบิ๊กแชป และได้นำ DNA นี้ไปทำการ Reverse Evolution หรือวิวัฒนาการย้อนกลับ จนพวกเขาสามารถสร้าง facehugger ขึ้นมาได้จำนวนหนึ่ง นอกจากนี้พวกเขายังสกัดสาร Z01 ขึ้นมาอีกด้วย ต่อมาได้เกิดเหตุการณ์ที่เจ้าบิ๊กแชปตื่นขึ้นมา และหลุดออกมาอาละวาดนำไปสู่การล่มสลายของสถานีเรเนซองส์ วงจรชีวิตของ Xenomorph ที่เกิดจากการ Reverse Evolution นั้น มีความแตกต่างจาก Xenomorph สายพันธุ์ดั้งเดิม โดยพวกมันจะข้ามขั้นตอนของการสร้างไข่ และโดดข้ามมาเป็นระยะที่ 2 หรือ facehugger ที่มีรูปร่างแตกต่างจาก facehugger สายพันธุ์ดั้งเดิม โดยพวกมันจะมีหนามที่นิ้วมือ และมีสีลำตัวที่เข้มกว่า Facehugger จะเกาะหน้าของ host และทำการฝังสารก่อการกลายพันธุ์ในตัวของ host ทำให้เกิดระยะที่ 3 อย่าง chestburster ทะลุทรวงอกของ host ออกมา และต่อมา chestburster ก็จะหาพื้นที่เหมาะสม เพื่อทำการสร้างระยะรังไหม และจะเติบโตอยู่ในนั้นระยะหนึ่ง จนกลายเป็นตัวโตเต็มวัย ซึ่งต่างจาก chestburster สายพันธุ์ดั้งเดิม ที่จะลอกคราบเป็นตัวโตเต็มวัยได้เลย Plagiarus Praepotens เป็นสารก่อกลายพันธุ์อย่างรุนแรงที่ถูกแต่งขึ้นในนิยาย Alien The Cold Fog ที่เขียนโดย Alex White และได้รับการยอมรับว่าเป็น canon จนถูกนำมาใช้ในเอเลี่ยนฉบับภาพยนตร์หลายเรื่อง Plagiarus Praepotens เป็นการรวมคำจากภาษาละตินที่แปลได้ว่า ผู้ลักพาที่ทรงพลัง สารก่อกลายพันธุ์ชนิดนี้มีต้นกำเนิดมาจากสารเคมี A0 3959X.91-15 หรือที่รู้จักกันในชื่อ Black Goo จาก Prometheus นั่นเอง Plagiarus Praepotens จะอยู่ในตัวของ facehugger โดย facehugger จะสอดท่อและนำสารนี้เข้าไปใส่ไว้ในร่างของ host โดยสารนี้จะทำหน้าที่คล้ายกับอสุจิที่เข้าไปทำปฏิกิริยากับเนื้อเยื่อของ host และก่อตัวจนกลายเป็นตัวอ่อน chestburster ที่เติบโตขึ้นมาในทรวงอก พลาเจียรัส เพรโพเทน ถูกยอมรับและนำไปใช้ในภาพยนตร์เอเลียน โรมูลัส โดยถูกกล่าวถึงจากตัวละครหุ่นแอนดรอยด์ลุค ที่เขาได้นำสารนี้ไปสกัดจนได้เป็นสาร Z01 ที่ตัวของลุคได้เปรียบเปรยว่ามันเป็นเสมือนไฟของโพรมีธีอุส นอกจากนี้ พลาเจียรัส เพโพเทน คือสารที่เปโตรเฟนฮักเกอร์นำไปใส่ไว้ในร่างของ host และให้กำเนิดเป็น nymph ในเอเลียนโคเวแนนต์ และมันยังถูกนำไปตั้งเป็นชื่อวิทยาศาสตร์ของเพรโตมอร์ฟอีกด้วย เอมบริโอ ใน Alien Earth นั้นดูเหมือนว่าเราในการให้กำเนิดของ Xenomorph นั้นได้ถูกเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง จากเดิมที่สารพลาเจียรัส เพรโพเทนจะเข้ามาเป็นส่วนสำคัญในวงจรชีวิตของ Xenomorph แต่ใน Alien Earth เราจะพบว่าภายในตัวของ facehugger นั้นจะมีระยะตัวอ่อน หรือ embryo ที่มีรูปร่างคล้ายกับลูกอ๊อดตัวโปร่งใส โดย facehugger จะทำการฝัง embryo ลงในร่างของ host และกลายเป็น chestburster ก่อนจะกลายเป็น Xenomorph ตัวเต็มวัยในเวลาต่อมา นอกจากนี้เรายังได้เห็นความสามารถอีกอย่างของเจ้า embryo และ Xenomorph ใน Alien Earth ด้วยว่า พวกมันมีภาษาเป็นของตัวเองที่ใช้สื่อสารกัน เป็นเสียงคลิกในคลื่นความถี่ที่มนุษย์ทั่วไปไม่ได้ยิน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวงจรชีวิต 9 รูปแบบของ Xenomorph ที่ปรากฏในหนังเอเลียน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ชื่นชอบในตัวของ Xenomorph กันนะครับ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ หากคุณเป็นคอหนังสัตว์ประหลาด เอเลียน และไดโนเสาร์เราคือคอเดียวกัน กดติดตามช่อง Monster Index เพื่อจะได้ไม่พลาดในเรื่องราวถัดไปนะครับ